สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เยาวชนใช้อาวุธปืนยิงบุคคลอื่นภายในห้างสรรพสินค้าพารากอนเขตปทุมวันเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาและเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆดังนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นางหลี่ชาสัญชาติจีนโดยมีนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเป็นผู้รับมอบที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเขตบางรักได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ญาติของนางสาวคำภูอีสัญชาติลาวที่โรงพยาบาลตำรวจเขตปทุมวันได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นางสาวอัญญพัฒน์ในการนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้ได้รับทราบและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์กราดยิงที่พารากอนโดยระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตซึ่งทางพารากอนได้ทำสุดความสามารถและมีมาตรการป้องกันดูแลที่เกิดเหตุได้อย่างดีเมื่อคืนวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ได้พูดคุยกับผู้บริหารสยามพารากอนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับรายงานอย่างละเอียดจากนั้นตนได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยและได้พูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาพร้อมสั่งการให้ดูแลอย่างเต็มที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระบรมราชานุเคราะห์ให้ผู้ป่วยอยู่ในความดูแลซึ่งทุกคนก็ปลื้มปิติในระหว่างนี้ยังได้มีการต่อสายพูดคุยกับเอกอัครราชทูตจีนเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไทยทำทุกอย่างดูแลผู้ป่วยอย่างดีที่สุดเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่สุดความสามารถจริงๆและรัฐบาลไทยรวมถึงเอกชนไทยได้ประสานความร่วมมือในการดูแลเพื่อให้นักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจ พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 เปิดเผยถึงกรณีที่เยาวชนชายก่อเหตุยิงกลางศูนย์การค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นได้ดำเนินคดีกับเยาวชนวัย 14 ปีด้วยกัน 5 ข้อหา ได้แก่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พยายามฆ่า มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนจะมีข้อหาอื่นหรือไม่ยังอยู่ในระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนด้วยว่าผู้ปกครองจะเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กด้วยหรือไม่ มีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวเด็กชายวัย 14 ปีไปส่งที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อทำการไต่สวนก่อนจะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อฝากขังต่อไป